สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ตอมอรีแอค นะครับผมวันนี้เราจะมา React PRETZELLE จ้า <laughs> ตอมอรีแอค หลังจากที่ตอมอได้ทำการ React PRETZELLE เพลงที่แล้วไปนะครับผมมาอีกแล้ว PRETZELLE Comeback อีกแล้วนะครับผมกับเพลงก็เธอน่ะน่ารัก Baby Boy นะครับผมครั้งนี้เนี่ยสาวๆมาในลุคที่มันดูแซ่บขึ้น มันดูแบบเป็นโจรปล้นใจนะครับผมวันนี้เราจะมาดูกันซิว่าเพลงของสาวๆเนี่ยจะติดหูเหมือนเดิมหรือไม่ และก็เพลงของสาวๆเนี่ยจะเป็นประมาณไหนเพื่อไม่ให้การเสียเวลา ไปดูกันเลยจ้า <laughs> ตอมอรีแอค
Baby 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 boy baby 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 boy
Baby baby boy อุ้ย
นี่ไงล่ะหัวใจฉันให้เธอไปหมดแล้ว Baby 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 boy baby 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 boy รับใจจากฉันไปให้เธอดูแล
หุย สวยมาก แล้วเต้นดีชอบแบบเปิดเมื่อกี้ขออีกรอบ
ไปหมดแล้ว Baby baby นี่ไงล่ะ
เนี่ย ชอบอันนี้อ่ะ
หัวใจฉันให้เธอไปหมดแล้
ไปหมดแล้ว เหมือนเพลงเกาหลีเลยอ่ะ
ว
อุ้ยดีดีดีอุ้ยการเป็นการพัฒนาที่เยี่ยมมาก บอกเลยว่าเยี่ยม
Baby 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 boy baby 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 boy
Baby boy baby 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 boy
รับใจจากฉันไปให้เธอดูแล
อุ้ย อุ้ยคนผมทอง คนผมทองสวยขึ้นมาก
หยุดบ้างเธอหัวใจไม่ไหวก็พักไป
เนี่ยหนูสวยเพลงนี้หนูคือเด่น
แค่เพียงคิดถึงเธอยิ่งเป็นขนาดเนี้ย
สวยมาก
ไม่ได้จะรบกวนแต่แค่อยากเธออีก
อุ้ย PRETZELLE ดีขึ้นเยอะเลย
ไม่เพ้อเท่าไรแต่เพลอตั้งใจแอบคิดว่าเรานั้นรัก
ดีขึ้นมาก ดีกว่าเดิมมาก
Hey boy, can you be mine?
กัน
ก็ฉันชอบเธอนะใช่ alright ถ้ามีใครมาให้เลือกเธอก็เลือกแค่ฉันก็ได้แล้วเธอจะเอาอะไรฉันก็จะให้
โอ้ย visual เวอร์
ไม่เป็นไรเธอไม่ต้องคิดมากถ้าเธออยากจะทัก
สวยอ่ะ
ไม่ใช่ว่าฉันจะไม่สนใจแต่ไม่เคยสนใครตั้งหากรอแค่เธอจะมาใส่ใจฉันบ้างไม่มากไปใช่ไหมพยายามไม่รักก็ไม่ไหว
สวยทุกคนเลย อุ้ย
ก็เธอนั้นน่ารักใครล่ะจะไม่รัก
อุ้ย อุ้ย
แค่ยิ้มมาก็ปลายใจหวั่นไหว
อุ้ย อุ้ย
ได้โปรดหยุดน่ารักไม่อยากจะเลิกเลย
อุ้ย อุ้ยเต้นเยอะมากดีมากอุ้ยสวยทุกคนเลยอ่ะ
หลบสายตาเพราะฉันมองเธอไม่ไหว Baby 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 boy
Baby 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 boy
นี่ไงล่ะหัวใจฉันให้เธอไปหมดแล้ว
ไปหมดแล้ว
Baby
Baby baby boy baby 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 boy
baby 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 boy รับใจจากฉันไปให้เธอดูแล
Do you know ถ้าเป็นแบบนี้ฉันคงเป็นูบ้าแน่
ติดห
อาการแบบนี้ข้างรักแบบนี้แม่ฉันต้องว่าแน่ ถ้าเธอตอบรับฉันมันก็คงหายถ้าเธอบอกว่ารักนะ
อุ้ยดีอ่ะ
มันก็คงไม่สาย
เพื่อนเพื่อนบอกว่าถ้าเบาได้ก็เบาแต่ใจฉันบอกเธอเป็นแฟนได้ก็เอา
feel เกาหลีมาก และเพลงดูไม่ขัด
ฉันจะโผล่ให้เธอเห็นหน้าฉันทุกที่ story จะอัพที่ทีจนกว่าเธอจะสนใจ ไม่เป็นไรเธอไม่ต้องคิดมาก ถ้าเธออยากจะทัก ไม่ใช่ว่าฉันจะไม่สนใจ แต่ไม่เคยสนใครตั้งหากรอแค่เธอจะมาใส่ใจฉันบ้าง ไม่มากไปใช่ไหม
เออ
พยายามไม่รักก็ไม่ไหว ก็เธอนั้นน่ารัก ใครล่ะจะไม่
สวยมากหน้าเหมือนยูอีเลยเนาะ
แค่ยิ้มมาก็พาให้ใจหวั่นไหว ได้โปรดหยุดน่ารัก ไม่อยากจะเลิกเลย หลบสายตาเพราะฉันมองเธอไม่ไหว
ลาย
Baby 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 boy
Baby boy
baby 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 boy นี่ไงล่ะหัวใจฉันให้เธอไปหมดแล้ว
ใจฉันให้เธอไปหมดแล้ว
Baby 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 boy baby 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 boy รับใจจากฉันไปให้เธอดูแล
โอ้ยน่ารัก
กลับตัวคงช้าไป
ท่อนบริดจ์
กลับใจคงไม่ทันแค่คอยเธอมีกันก็ดีใจ
สวยมาก ฉันไม่สามารถละสายตาจากคนผมทองได้เลยอ่ะ
Oh baby ไม่ได้รบกวนแค่อยากให้เก็บเอาไว้
ฉันขอโทษที่จำชื่อน้องยังไม่ได้นะครับ
นี่ไงล่ะหัวใจของฉัน ก็เธอนั้น
โอ้โห main vocal ก็คือ main vocal ก็ยังดีตลอดนะจ๊ะ
น่ารัก ใครล่ะจะไม่รัก แค่ยิ้มมาก็พาให้ใจหวั่นไหว
ชอบท่าเป็นท่าเต้นที่เรารู้สึกว่า เออ T-pop มาก
สายตาเพราะฉันมองเธอไม่ไหว
ดีมาก การแต่งหน้าสวยขึ้นเยอะ รอดูแบบ T-pop stage เลยว่าน้องๆจะเอาเวทีอยู่ไหม แต่นี่คิดว่าน่าจะอยู่
Baby boy baby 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 boy รับใจจากฉันไปให้เธอดูแล
โอ้ยสวย <laughs> ตอมอรีแอค ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับเพลงเธอน่ะน่ารัก เป็นเพลงที่ตอมอรู้สึกว่าดีมาก และเพลงนี้ตอมอให้น้องเกรซเป็น เอ็ม วี พี เออ ไปทำการ ศึกษามาแล้วว่าน้องชื่ออะไรครับ น้องเกรซ เราให้น้องเกรซเป็น เอ็ม วี พี เลย เรารู้สึกว่าน้องสวยขึ้นแบบเยอะมาก น้องแบบมีความแบบโตขึ้นและดูดีขึ้น และแต่ละคนเนี่ย ช่างหน้าช่างผม costume เนี่ยดึงความสวยของน้องออกมาได้เยอะมาก ทั้งไอซ์ทั้งอุ๋มอิ๋มทั้งอินน่ะ คือเรารู้สึกว่าสวยขึ้นเยอะมากๆเลยนะ เพราะว่าอย่างอย่างอินอ่ะ อินคือปกติเราจะเห็นอินในลุคที่เป็นแบบ main vocal แบบร้องเห็นหน้าคนนี้เออร้อง แต่วันนี้น้องมาเป็น main vocal ที่เรารู้สึกว่าเป็น center อะเรารู้สึกว่าน้องคือ center ของเพลงนี้ เรารู้สึกว่าน้องทำได้ดีในส่วนที่ตัวเองต้องรับผิดชอบ อันนี้ความเห็นส่วนตัวนะ แล้วก็อุ๋มอิ๋มคือเรารู้สึกว่าน้องก็สวยขึ้นมากเหมือนกัน เพราะว่าน้องมีความแบบ fierce ขึ้น การแต่งหน้าแต่งตามดูสวยขึ้น แล้วชุดที่เข้ากับน้องมาดูส่งน้องให้แบบปังมากขึ้น และสุดท้าย Visual ของตอมอนะครับผมน้องไอซ์ไอซ์คือแบบสวยขึ้นมากไอซ์คือแบบน่ารักนะครับผมมันเป็นปกติของอ่า girl group อยู่แล้วเนาะที่แบบว่าจะสวยขึ้นสวยขึ้นและสวยขึ้นนะครับผมหวังว่าทุกคนจะชอบ react ของตอมอครั้งนี้นะ เพราะว่าตอมอรู้สึกว่าว้าว แล้วตอมอรู้สึกว่าเป็นเพลงที่เข้าใกล้อุดมคติของตอมอมากขึ้นสำหรับ T-Pop นะครับผมเอาใจช่วยเป็นกำลังใจให้กับ PRETZELLE เสมอนะจ๊ะ <laughs> ตอมอรีแอค สุดท้ายนี้นะครับผมถ้าชอบตอมอ React PRETZELLE นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะครับผมและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะ แล้วเราอาจจะได้เจอกันตอนตอมอ React T-Pop Stage ของ PRETZELLE นะครับผมวันนี้ตอมอต้องขอตัวลาไปกันแล้วยอง Baby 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 boy.
Baby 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 boy Baby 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 boy นี่ไงล่ะหัวใจฉันให้เธอไปหมดแล้ว Baby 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 boy Baby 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 boy รับใจจากฉันไปให้เธอดูแล